ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับหลักสูตร ศึกษา ด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็หลักสูตร e-learning นะครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับกับผมนะครับร้อยโทวีรวัฒน์ไกรกุลนะครับ ครูโรงเรียนทหารการเงินกรมการเงินทหารบกนะครับจะมาบรรยายนะครับให้ฟังเกี่ยวกับ เรื่องของวิชาหลักการทั่วไปเกี่ยวกับเงินราชการนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ หลักการทั่วไปเกี่ยวกับเงินราชการตรงนี้นะครับเอกสารประกอบการสอนคงได้กันไปแล้วนะครับซึ่งจะเป็นข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการเงินพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับหรือว่าที่มีชื่อเล่นกันนะครับที่เราเรียกกันนะครับว่าของงห้าสี่นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ระเบียบตัวนี้นะครับ ใช้กันมานานแล้วนะครับใช้กันมานานแล้วนะครับก็ตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับโดยระเบียบนี้เนี่ยจะมีเจ้ากรมการเงินกลาโหมเนี่ยเป็นผู้รักษาระเบียบนะครับเนื่องจากว่าระเบียบนี้เป็นระเบียบของกระทรวงกลาโหมโดยตรงนะครับเจ้ากรมการเงินกลาโหมจึงเป็นผู้รักษาระเบียบนะครับ ต่อมานะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนกันในหัวข้อที่หนึ่งนะครับในหมวดของนิยามนะครับหมวดของนิยามนะครับ ไล่กันไปเลยนะครับถ้าเรานะครับพูดถึงคำว่ารัฐมนตรีนะครับในระเบียบตัวนี้นะครับ นั่นจะหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเพราะว่าตัวของตัวข้อบังคับตัวนี้นะครับเป็นข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมโดยตรงนะครับรัฐมนตรีก็เลยเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นเอง พอเราพูดกันถึงคำว่าคลังครับคลังในที่นี้นะครับเราจะพูดถึงสองความหมายเท่านั้นนั่นคือกรมบัญชีกลางและสำนักงานคลังจังหวัดเท่านั้นนะครับซึ่งทั้งสองความหมายตัวนี้ก็จะเป็นความหมายของคำว่าคลังนะครับ สำนักงบประมาณนะครับคำต่อมานะครับคำว่าสำนักงบประมาณคำนี้นะครับถ้าเราพูดถึงสำนักงานสำนักงบประมาณในระเบียบคำสั่งตัวนี้จะเราจะพูดถึงสำนักงบประมาณที่เป็นสำนักงานงบประมาณของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็สำนักงานนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ คำต่อมานะครับคือระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ จี เอฟ เอ็ม เอส ที่เรารู้จักกันนะครับนั่นคือความหมายของคำว่าระบบนิยามของคำว่าระบบนั่นเองนะครับ Government Fiscal Management Information System นะครับ จี เอฟ เอ็ม เอส นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนราชการนะครับความหมายของคำว่าส่วนราชการตรงนี้นะครับ ตามนิยามแล้วนะครับคือหน่วยตามอัตราการจัดหรือหน่วยเฉพาะกิจที่ได้รับงบประมาณรายจ่ายหรือมีการรับจ่ายเงินราชการนะครับเดี๋ยวผมจะไปขยายความในให้ฟังในสไลด์ต่อต่อไปนะต่อมาครับผู้มีอำนาจสั่งจ่ายคือหัวหน้าส่วนราชการตาม ที่นิยามไปนะครับ อ่ะเรามาดูกัน สำหรับส่วนราชการนะครับ ตามของงห้าสี่ตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการเงินเนี่ยจะ แบ่งออกมาเป็นสองตัวก็คือหน่วยตามอัตราการจัดและหน่วยเฉพาะกิจนั่นเอง ซึ่งหน่วยตามอัตราการจัดเนี้ยเราจะรวมเราจะตีความหมายได้สองความหมายนั่นคืออัตราการจัด ยุทธการจัดและยุทโธปกรณ์และอัตราการจัดเฉพาะกิจ ซึ่งอัตราการจัด เฉพาะกิจตัวนี้คนละความหมายกับหน่วยเฉพาะกิจนะครับ ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจเนี้ยจะตั้งและล้มไปนะครับตามเจตนานะครับ เช่นจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อ ยกอย่างเช่นกรณีสามจังหวัดชายแดนก็ได้นะครับสามจังหวัดชายแดนก็ได้นะครับชกสงขลาชกยะลาชกปัตตานีนะครับหรือว่าชกโนไทยนะครับหน่วยภารกิจหน่วยเฉพาะกิจพวกนี้นะครับตั้งมาเพื่อรักษาความสงบในพื้นที่นั้นๆหรือว่าใดๆก็ตามนะครับส่วนต่อมานะครับอัตราอัตราเฉพาะกิจตัวนี้เรากำลังพูดถึงกรมฝ่ายกิจการพิเศษกรมฝ่ายยุทธบริการกรมฝ่ายเสนาธิการนะครับที่ไม่มีการจัดยุทโธปกรณ์นะครับเราก็จะใช้อัตราการจัดเฉพาะกิจซึ่งมีกำลังพลมีที่ตั้งนะครับชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ มาพูดถึงคำว่าเงินนิยามของคำว่าเงินครับเรามาดูตัวนิยามก่อนนิยามมันบอกว่าเงินตราที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเช่นธนบัตรเหรียญกษาปณ์เอกสารที่มีมูลค่าเป็นเงินเช็คดราฟตั๋วแลกเงินธนาณัติ พันธบัตรรัฐบาลนะครับซึ่งตรงนี้ ตามความหมายของคำว่าเงินเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าธนบัตรเนี่ยแบงค์หรือแบงค์ร้อยแบงค์พันนะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันใช่อยู่แล้วต่อมาก็คือเหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญกษาปณ์ก็คือเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทตัวนี้เราก็เข้าใจอยู่แล้ว แล้วเช็คดราฟตั๋วแลกเงินธนาณัติพันธบัตรรัฐบาลล่ะเป็นยังไง ในส่วนของตั๋วแลกเงินเช็คและดราฟนะครับพี่ๆที่อาวุโสหรือว่าน้องๆที่รับ ราชการนะครับมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็จะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าลักษณะมันคือการ ซื้อมันมันเป็นลักษณะของกระดาษที่ให้ใช้เอาขึ้นไปใช้ ขึ้นเงินนะครับเอาเอาไปขึ้นเงินนะครับนั่นก็คือเช็คนะครับในลักษณะของตั๋วแลกเงินเนี่ยคนที่เรียนบัญชีมาเนี่ยจะคุณจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับคุณจะเจอตลอดว่าตั๋วสัญญาแลกเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งโดยตอนนี้เนี่ยตั๋วแลกเงินเนี้ยมันได้แปลสภาพมาในลักษณะเหมือนเช็คแล้วนะครับมันก็คือดราฟนั่นเองนะครับแล้วก็เช็คทั่วไปนะครับที่เรารู้จักกันนะครับ ก็ยังเป็นความหมายของคำว่าเงินอยู่เนาะต่อมาครับไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ธนาณัตินั่นเองนะครับตัวของธนาณัติตัวนี้ครับสำหรับคนที่อาวุโสหน่อยก็จะคุ้นคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเรียนนายสิบรุ่นใหม่ๆก็จะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโรงเรียนนายสิบเนี่ยให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถส่งธนาณัติมาได้นะครับซึ่งถ้าเป็น เด็กยุคใหม่ทั่วไปนะครับก็คงจะไม่ได้เห็นธนาณัติอาจจะไม่รู้จักได้ด้วยซ้ำนะครับธนาณัติก็เป็นหนึ่งในเงินเช่นกันส่วนพันธบัตรรัฐบาลนะครับตัวนี้นะครับเป็นพันธบัตรรัฐบาลที่รัฐบาลออกมาเพื่อการใดการหนึ่งหรือว่าออกมาเพื่อระดมทุนนะครับซึ่งตัวนี้ก็ยังเราก็ยังตีมันเป็นเงินเช่นเดียวกันนะครับยังตีเป็นเงินเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ ความหมายของเงินราชการนะครับ โจทย์ถามว่าเงินราชการมีกี่ประเภทนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ นิยามของมันนะครับคือสองประเภท หนึ่งคือเงินงบประมาณและสองคือเงินนอกงบประมาณงบเงินงบประมาณตัวนี้เราพูดถึงเงินตามพรบรายจ่ายประจำปี เงินตามพระราชบัญญัติพรบรายจ่ายประจำปี เงินพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม เงินพระราชบัญญัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ซึ่งทั้งสามตัวนะครับมีแหล่งที่มาคือเราจะต้องมีได้รับมาจากมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย การที่จะมีพวกเรานะครับ การที่จะมีผมมานั่งสอนอยู่ตรงนี้ การที่หลักสูตรเราได้เปิดและได้รับการศึกษาผ่านนี้นะครับ เราก็ต้องมีการขออนุมัติงบประมาณประจำปี ซึ่งจะใช้การขออนุมัติล่วงหน้าถึงสองปีนะครับ ซึ่งระยะเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ต่อมาครับ เงินงบประมาณเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ต่อมาคือเงินนอกงบประมาณ ตัวของเงินนอกงบประมาณนิยามมันคือง่ายๆครับ คือเงินที่ทางราชการ เก็บไว้ไม่ใช่เงินงบประมาณ ไม่ใช่เงินรายได้แผ่นดิน ไม่ใช่เงินเบิกเกินส่งคืน ไม่ใช่เงินเหลือจ่ายปีเก่า นี่คือนิยามของเงินนอกงบประมาณทั้งสิ้นนะครับ ตัวของเงินรายได้แผ่นดินนะครับ ก็เหมือนที่ที่สไลด์ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ คือเงินทั้งปวงที่ส่วนราชการจัดเก็บไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนิติกรรมนิติเหตุว่าด้วยกฎหมายก็ กฎหมายว่าด้วยกระทรวงเงินคงคลัง กฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณนะครับ เงินรายได้แผ่นดินนี้จะไม่ให้นำไปใช้เพื่อการใดนะครับ หรือหากไว้เพื่อการใด ส่วนราชการต้องนำส่งส่วนราชการบังคับบัญชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นไปดูให้ดีนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเงินเบิกเกินส่งคืน ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ ความหมายของมันคือเงินงบประมาณที่นะครับที่เบิกจากคลังมาแล้วไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไม่หมดนั่นเองนะครับ ถูกเรียกคืนหรือว่ายังไงก็ตามมีการนำส่ง คลังก่อนสิ้นปี งบประมาณนะครับ หรือก่อนสิ้นระยะเวลาการเบิกนะครับ เนื่องจากว่างบประมาณอาจจะได้มาตอนสิ้นปีงบประมาณนะครับ เกือบเกือบสิ้นปีงบประมาณนะครับ ใช้ไม่ทันขอการเบิกไว้ ไม่เป็นไรครับ ถ้า คุณนำส่งเงินก่อนสิ้นระยะการเบิกนั้นไว้ คุณถือว่าเป็นเงินเบิกเกินส่งคืนนั่นเอง นะครับ เงินเหลือจ่ายปีเก่านะครับ เงินงบประมาณรายจ่ายที่เบิกจากคลังไปแล้วลักษณะเดียวกันกับเงินเบิกเกินส่งคืน แต่เพียงแต่ว่าพี่นำส่งคลังหลังสิ้นปีงบประมาณหรือหลังจากระยะเวลาที่ขอการเบิกเหลื่อมปีไปแล้ว นะครับ ต่อมาครับเงินนอกงบประมาณมีสองประเภท ในความคิดของผมเนี่ยตัวของเงินนอกงบประมาณเนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับ ลองดูดีๆนะ เงินนอกงบประมาณประเภทที่หนึ่งนะครับ คือเงินที่ส่วนราชการได้รับหรือต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย นะครับ ข้อบังคับของระเบียบของกระทรวงของคณะรัฐมนตรีสำนักงานนายกรัฐมนตรี นะครับกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณมติคณะรัฐมนตรีหนังสือของกระทรวงสำนักงบต่างๆนะครับซึ่งผมมองแล้วนะครับนิยามของผมเนี่ยมันคือใครๆก็มียกตัวอย่างเช่นถ้าเงินตัวนี้นะครับที่เราได้รับการจัดเก็บไว้เนี่ยนอกจากกระทรวงกลาโหมของเราแล้วยังมีกระทรวงอื่นๆอีกเช่น เงินรายรับสถานพยาบาลนะครับไม่ใช่มีแต่เราที่มีโรงพยาบาลเราไม่ได้มีโรงพยาบาลพระมงกุฎอย่างเดียวในประเทศเรามีทั้งของสำนักกระทรวงสาธารณสุขนะครับ กระทรวงคมนาคมนะครับโรงพยาบาลรถไฟก็มีนะครับโรงพยาบาลชลประทานก็มีเพราะนั้นครับเงินตัวเงินนอกงบประมาณประเภทนี้มันต้องเป็นสากลใครๆก็มีนะครับเงินรายรับสถานพยาบาลเงินรายรับสถานศึกษาเป็นต้นเงินทดลองราชการเป็นต้น นะครับต่อมา เงินนอกงบประมาณประเภทที่สอง ตัวนี้นะครับเป็นเงินที่ส่วนราชการได้รับไว้หรือต้องรับผิดชอบโดยส่วนราชการนั้นนะครับ มีระเบียบของกระทรวงกลาโหมหรือส่วนราชการขึ้นตรงต่อกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการกลาโหมนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับออกระเบียบข้อบังคับไว้เองซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นมีเรามีอย่างเดียวนะครับกระทรวงกลาโหมมีอย่างเดียวเช่นนะครับ เงินส่วนตัวทหารฝาก นะครับซึ่งสำหรับลักษณะพวกนี้เราให้เราดูที่ตัวบริบทของของเงินนั้นๆนะครับ เพราะว่าถ้าพี่บอกว่าอ้าวอาจารย์เงินบูรณะทรัพย์สินเงินในส่วนของเงินรายรับเราก็มีระเบียบของกระทรวงกลาโหมออกเองเหมือนกันนะ พี่คิดยังไงไม่ได้ครับ เราออกเองโดยล้อมาจากระเบียบใหญ่ของกระทรวงการคลังของสำนักงบประมาณสองสำนักนายกรัฐมนตรีแต่เราออกมาออกเป็นข้อบังคับระเบียบคำสั่งย่อยเพราะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่ามันมีไหมนะครับในส่วนของแต่ละตัวบุคคลนะครับถ้ามันมีแสดงว่ามันเป็นประเภทหนึ่งแต่ถ้ามันไม่มีนะครับเงินส่วนตัวหลานฝากนะครับคงไม่มีพลทหารคนไหนที่ไปสอนอยู่ในกระทรวงศึกษานะครับเพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นเงินนอกงบประมาณประเภทที่สองครับ ต่อมานะครับงบประมาณรายจ่ายนะครับงบประมาณรายจ่ายก็คืองบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการและวิสาหกิจนะครับรายจ่ายงบกลางนะครับซึ่งเงินที่ทางราชการใช้หนี้ผูกพันนะครับตามกำหนดระยะเวลาพรบรายจ่ายประจำปีมีห้าประเภทนะครับดังนี้อ่ะงบมางบบุคลากรงบดำเนินงานงบลงทุนงบเงินอุดหนุนรายจ่ายอื่นนะครับไปดูมานะครับ ซึ่งนี่อ่ะเราย้อนกลับมาที่เรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับเห็นไหมครับระยะเวลาปฏิทินการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองปี นับตั้งแต่ วันที่เริ่มเห็นไหมครับเลขหนึ่งเริ่มอยู่ที่วันที่สิบสามมิถุนายนหกสิบดาวลงไปถึงนู่นเลยครับวันที่เริ่มอนุมัติ วันที่ขอทูลเกล้านะครับทูลเกล้าถวายนะครับแล้วก็ได้รับลงพระนามกลับมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องศึกษานิดนึงนะครับซึ่งจะไปอยู่ในวิชางบประมาณนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรารู้ไว้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นความหมายของงบบุคลากร งบดำเนินงาน งบลงทุน งบเงินอุดหนุน งบรายจ่ายอื่นนะครับ ไปอ่านดูได้นะครับ ซึ่งตัวของงบบุคลากรนะครับ มันพูดถึงเรื่องเงินเดือนและเงินอื่นๆ เงินเพิ่มอื่นที่จ่ายควบกับเงินเดือน นะครับ พสลไหมพดลไหม เงินเพิ่มนักโดดร่ม นักโดดร่มสำรองไหม เงินเพิ่มจู่โจมไหมนะครับ เป็นยังไง ค่าจ้างประจำนะครับ เงินเดือนและเงินอื่นที่จ่ายให้กับลูกจ้างประจำที่มีอัตรากำหนดไว้แน่นอนนะครับ เป็นลักษณะค่าจ้างและเงินเพิ่มนะครับ ซึ่งก็จะ น้อยลงไปแล้วนะครับสำหรับลูกจ้างประจำ ค่าจ้างชั่วคราวนะครับ เงินที่จ่ายกับลูกจ้างชั่วคราวของส่วนราชการ ค่าตอบแทนพนักงานราชการ เห็นไหมครับ ทุกวันนี้เรามีพนักงานราชการ ค่าตอบแทนพนักงานราชการ ค่าตอบแทนนะครับ ตัวของค่าตอบแทนยังอยู่ในงบดำเนินงานอยู่นะครับ มีค่าเช่าบ้าน ค่าพวกนี้นะครับ ไปอ่านมาดูนะครับ อ่ะ สไลด์นี้เป็นสไลด์อีกสไลด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือสไลด์ค่าวัสดุนะครับ นิยามของตัวของค่าวัสดุนะครับ เป็นสิ่งของที่มีสภาพใช้แล้วหมดไป แปรสภาพหรือไม่คงเดิมหรือสิ่งของนั้นมีลักษณะคงทนถาวรก็จริง แต่มูลค่าไม่เกิน ห้าพัน บาท เช่น ปากกาแท่งนี้ครับ นะครับ ในส่วนของปากกาแท่งนี้นะครับ มีมูลค่านะครับ สิบ บาท เป็นวัสดุไหม เป็นวัสดุ แต่ถ้าสมมุติว่าซื้อหลายๆแท่งล่ะ สมมุติว่าซื้อหมื่นแท่งนะครับ ซื้อหมื่นแท่งนะครับ ห้าบาทก็ ห้าหมื่น แล้วนะครับ เรายังมันยังเป็นวัสดุอยู่ไหมนะครับ ก็ดูที่ตัวต่อหน่วยมันครับ ต่อหน่วยต่อชุดครับ มันแค่ห้าบาทครับ เพราะนั้นเนี่ยก็อย่าไปแคร์มันครับ มันแค่ห้าบาท มันก็คือปากกาห้าบาทอยู่ดีครับ เพราะนั้นมันก็คือวัสดุนั่นแหละครับ รายจ่ายเพื่อจัดหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีราคาต่อหน่วยต่อชุดไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับ ตัวนี้เราไปดูมานะครับ เราไปดูนะครับ รายจ่ายต่อเติมปรับแปลงคุรุภัณฑ์ คุรุภัณฑ์คืออะไร เดี๋ยวเราว่าว่ากัน มีวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ รายจ่ายในการจัดหาสิ่งของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ไปดูมาได้นะครับ อ่า อันนี้ค่าสาธารณูปโภคนะครับ สำหรับคนที่ทำงานมาสักพักแล้วน่าจะเข้าใจอยู่นะครับ ไปศึกษาหาเองได้นะครับ อ่า คุรุภัณฑ์ ในส่วนของค่าคุรุภัณฑ์ครับ รายจ่ายเพื่อจัดหาสิ่งของที่มีลักษณะคงทนถาวรนะครับ และราคาต่อหน่วยต่อชุดนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน บาท นะครับ รวมถึงรายจ่ายที่ต้องชำระพร้อมกับค่าขนส่ง ค่าภาษี มีค่าประกันภัยด้วยนะครับ ราคาต่อหน่วยต่อชุดเกิน สองหมื่น บาท เพราะนั้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือค่าคุรุภัณฑ์นั่นเองนะครับ รายจ่ายอื่นๆนะครับกับรายจ่ายงบเงินอุดหนุนนะครับก็เดี๋ยวจะไปอธิบายนะครับให้ฟังในตัวหลังนะครับ อ่ะต่อมาครับนิยามต่อมานะครับที่เราจะมาเจอกันก็คือการเบิกเงินนะครับการเบิกเงินนะครับเห็นไหมครับมีสำคัญนะเชื่อเถอะนะครับการเบิกเงินนะครับการเบิกเงินจากคลังในระบบนะครับนอกจากเราจะมองว่าเฮ้ยเราไปเบิกเงินที่ธนาคารนะไม่ใช่นะครับเรารวมถึงการวางฎีกาใน ในระบบด้วยนะครับการวางฎีกาไปแล้วเขาคีย์ฎีกา จี เอฟ เอ็ม เอส เข้าไปในระบบก็ถือเป็นการเบิกเงินแล้วนะครับ ส่วนการจ่ายเงินนะครับไม่ใช่เราจ่ายเงินกำลังพลอย่างเดียวหรือจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์อย่างเดียวเราต้องรวมถึงการนำส่งเงินด้วย นะครับนั่นคือการจ่ายเงินด้วยบัญชีนะครับตามสำหรับบัญชีนะครับเราทำทำบัญชีเงินราชการตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดนะครับหรือว่ารบชห้าห้านั่นเองหลักฐานการจ่ายเงินนะครับก็ เอกสารประกอบหลักฐานการจ่ายเงินนะครับเรามีอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นความ หลักฐานที่ได้จ่ายเงินให้ แก่ผู้รับหรือเจ้าหนี้โดยผูกพันนะครับ ต่อนะครับ ต่อมานะครับ คือสำนักงานการเงินนะครับในส่วนของสำนักงานการเงินนะครับตัวนิยามเนี่ยมันหมายถึงหน่วยงานของส่วนราชการซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานการเงินของทางราชการ นิยามมันบอกแล้วนะครับส่วนราชการคืออะไรบ้างนะครับหน่วยตามอัตราการจัดหน่วยตามอัตราการจัดเฉพาะกิจนะครับอชก อจยชกนะครับและก็หน่วยเฉพาะกิจนะครับเพราะนั้นผบ.ที่เป็นผบ.หน่วยนั้นก็คือผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเช่นผู้การกรมผู้บังคับกองพันผู้บัญชาการมณฑลนะครับผบ.พลนะครับแต่พอมาพูดถึงสำนักงานการเงินนิยามของมันเนี่ยมันจะกลายเป็นหัวหน้าทหารการเงินหรือเจ้าหน้าที่ การเงินจะเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบแล้วนะครับเปลี่ยนนะครับความหมายจะเปลี่ยน มาดูนิยามคำว่านายทหารการเงินก่อนนะครับนายทหารการเงินนะครับเป็นนายทหารสัญญาบัตรเหล่าทหารการเงินซึ่งมีหน้าที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานการเงินภายใต้การควบคุมเบิกรับจ่ายเก็บรักษาจัดทำบัญชี แสดงว่าตัวผมเองนะครับ ครูโรงเรียนทหารการเงินไม่ใช่นายทหารการเงินนะผมเป็นแค่ครูโรงเรียนทหารการเงินไม่ใช่ นายทหารการเงินนะครับเป็นนายทหารสัญญาบัตรเหล่าทหารการเงินแค่นั้นเองนะครับต่อมาครับหัวหน้านายทหารการเงินนะครับตัวของหัวหน้านายทหารการเงินก็คือผู้บังคับบัญชารับผิดชอบเป็นนายทหารการเงินซึ่งมีหน้าที่บังคับบัญชานะครับก็คือผู้บังคับบัญชาของสำนักงานการเงินนั่นเองเช่น นะครับพันโทนายทหารการเงินอัตราพันโทนะครับที่บังคับบัญชาอยู่ในสำนักงานการเงินของ กองฝ่ายการเงินนะครับมณฑลนะครับแล้วก็ตัวท้ายครับเจ้าที่การเงินเจ้าที่การเงินก็คือในกรณีที่ไม่สามารถจัดนายทหารการเงินไปลงได้นะครับเราผู้มีอำนาจสั่งจ่ายสามารถแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่การเงินโดยใช้นายทหารสัญญาบัตรเหล่าใดก็ได้นะครับเหล่าใดก็ได้เป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับมาทำหน้าที่หัวหน้านายทหารการเงินและคนคนนั้นต้องทำหน้าที่เดียวกันกับหัวหน้านายทหารการเงินอีกด้วยนะครับอีกด้วย ต่อมานะครับนายทหารบัญชีนายทหารทำหน้าที่บัญชีนควบคุมนรับจ่ายนะครับเสมียนการเงินนะครับข้าราชการชั้นประทวนเหล่ากงนะครับที่มีผู้บังคับบัญชากำหนดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับนายทหารสัญญาบัตรที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินนะครับมีพยานประจำวันเจ้าที่รับจ่ายเงินผู้ถือลูกกุญแจกำปั่นผู้ถือลูกกุญแจประตูที่เก็บกำปั่นมาดูนิยาม นะครับพยานประจำวันนะครับก็คือคนที่เรานะครับที่ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายนะแต่งตั้งให้เขาไปตรวจนับนะว่านายทหารการเงินนำเงินใส่กำปั่นนะครับครบถ้วนสมบูรณ์ไหม ถูกต้องไหมมีการยักยอกออกไปไหมและก็ตรวจนับเงินเวลาที่หัวหน้านายทหารการเงินหรือว่าผู้มีอำนาจสั่งจ่ายมานำเงินออกจากกำปั่นไป ถูกไหมนะครับถ้าถูกก็ลงลายมือชื่อนะครับนำเงินเข้าออกด้วยนะครับต่อมาเจ้าที่การเงินครับเจ้าที่การเงินก็อย่างที่บอกครับเป็นนายทหารสัญญาบัตรเหล่าใดก็ได้ครับรับทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินเป็นครั้งคราวนะครับทำหน้าที่รับจ่ายเงินรับผิดชอบเงินนะครับสรุปยอดเงินให้กับผู้บัญชาในวันถัดไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาครับผู้ถือลูกกุญแจประตูที่เก็บกำปั่น อ่าลูกกุญแจที่เก็บกำปั่นขออนุญาตปิดหยุดนะครับ ผู้ถือลูกกุญแจ กำปั่นเก็บเงินนะครับก็จะมีอยู่สองท่านนะครับก็จะมีผู้มีอำนาจสั่งจ่ายและก็หัวหน้านายทหารการเงินซึ่งนะครับผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเนี่ยนะครับสามารถแต่งตั้งนะครับให้คนอื่นเป็นผู้ถือลูกกุญแจแทนตนได้แต่ไม่เกินสามท่านนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไปดูตามระเบียบเอานะครับทั้งนี้นั้นครับห้ามผู้มีอำนาจสั่งจ่ายแต่งตั้งบุคคลดังต่อไปนี้เป็นผู้ผู้ถือลูกกุญแจแทนตนหัวหน้านายทหารการเงิน นะครับ นอกการเงินเห็นไหมนอกการเงิน นควบคุมใช่ไหมนควบคุมนะครับนรอบัญชีนรับจ่ายนะครับนายทหารการเงินเจ้าหน้าที่การเงินนะครับ ประตูพอเรามาพูดถึงประตูที่เก็บกำปั่นกันบ้างนะครับในตัวของประตูที่เก็บกำปั่นเนี่ยกำปั่นเนี่ยนะครับจะต้องถูกเก็บอย่างมิดชิดนะครับมีนะครับผู้ รักษาความปลอดภัยนะครับอาวุธและกระสุนเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับหน่วยทั่วไปจะเก็บกำปั่นไว้ที่กองรักษาการนะครับเพราะนั้นผู้ถือลูกกุญแจประตูที่เก็บกำปั่นเลยกลายเป็นผบกองรักษาการนะครับหรือถ้าไม่เป็นกองรักษาการก็จะเป็นห้องขังนะครับห้องที่มีรั้วรอบขอบชิดก็จะเป็นทหารเวรนะครับหรือผู้ทำหน้าที่รักษาการในกรณีไม่มีตำแหน่งดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นครับ จึงห้ามแต่งตั้งบุคคลดังต่อไปนี้เป็นผู้ถือลูกกุญแจประตูที่เก็บกำปั่นหัวหน้านายทหารการเงิน นายทหารการเงินนบัญชีนควบคุมนรับจ่ายเจ้าหน้าที่การเงินเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่เช่นนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ต่อไปนี้ครับ จะ มีกุญแจ ไขทั้งประตู ไขทั้งกำปั่น เงินไม่หายรู้ไปนะครับ เพราะนั้นก็ตรงนี้ก็ไปดูกันนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือสรุปภาพรวมครับของนิยามนะครับ ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่สำนักงานการเงิน หัวหน้านายทหารการเงินนายทหารการเงิน นบัญชี นควบคุมการเบิกจ่าย นรับจ่าย ผู้ช่วยแต่ละตำแหน่งนะครับ เสมียนการเงิน เจ้าที่การเงินนะครับ อ่า อันนี้ก็ไปดูกันมานะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวสำหรับบทที่หนึ่งเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่บทที่สองครับ หมวดหมวดที่สองนะครับ โอเคครับ